นิยายเรื่อง อลวนรักทะลุมิติ ตอนที่ 39 โทสะที่โหมแรงดั่งเพลิงไฟ ของฝากจากต้าหลงเทียนฟงสร้างความเขย่าขวัญแก่ทุกผู้คน ทว่าของขวัญในคำถามกลับสร้างความประหลาดใจใคร่รู้สุดระงับ ไม่ให้แสดงออกทางสีหน้าของพวกมัน มันเป็นของขวัญประเภทใด ศีรษะเหยียนเหวินจี้กิ้งอยู่เบื้องหน้าฮ่องเต้อย่างน่าสยดสยอง ชินอ๋องผู้นี้กล่าวว่าเป็นของฝาก เมื่อใช้คำกำกวมเปรียบเทียบ ของขวัญนั่นย่อมต้องน่าสยดสยองยิ่งกว่าเป็นสองเท่าแน่ ยิ่งเห็นสีพระพักตร์หมองคล้ำ พวกมันก็ให้ฟันธง การมาเยือนของเทียนฟงคงไม่แคล้วมีคนตายอีกเป็นแน่ สองขาที่สั่นเทาแข็งค้างของพวกมันจึงเริ่มถดถอย ไม่ช้าไม่เร็ว ในห้องโอ่โถงจึงเหลือเพียงต้าหลงทั้งสองคน ขันทีชรายืนตัวสั่นประชันหน้าท่ามกลางบรรยากาศเลวร้าย เจ้ารอดมาได้อย่างไร ผู้จินหยงมีสีหน้าราวกับเจอภูตผีปีศาจ ไม่สนแม้กระทั่งตำแหน่งอันสูงส่ง เอ่ยถามอ๋องหนุ่มราวกับไม่กลัวฟ้ากลัวดิน หากเบื้องหน้านั่นไม่ใช่ผี ย่อมเป็นพวกมันที่ถูกตลบหลังเข้าให้แล้ว หุบปาก เจ้าถางตวาดกร้าวดังกึกก้องไปทั่วห้องโถง คล้ายเสียงอัศนีที่ผ่าลงกลางใจขันทีชรา ให้สะท้อนไปทั่วสะพางกาย มีความตื่นกลัวตระหนกในความกริ้วโกรธ เทียนฟงเลิกคิ้วคมดั่งกระบี่ขึ้น ท่าทีหยอกล้อบนใบหน้าเย็นชา หยุดลมหายใจพวกมันชั่วขณะ หืม หรือเจ้าหมายถึงสุนัขสี่ตัวที่ส่งไปต้อนรับข้า พวกมันทำให้ข้าเสียเวลาหาของฝากที่เหมาะสม แต่เมื่อมาลองคิดดูให้ดี พวกเจ้าคงชื่นชอบในสิ่งที่ข้าได้ส่งมาให้ก่อนหน้านี้ ทำให้ประหยัดเวลาได้มากดีทีเดียว ใบหน้ายับย่นมากประสบการณ์ของผู้จินหยงซีดเผือด มันลอบปาดเหงื่อที่ข้างขมับ ในใจเย็นวาบ ความผิดเลินเล่อของมัน ต่อให้รอดจากเงื้อมมือของเทียนฟง ย่อมต้องตกตายด้วยเพลิงโทสะของเจ้าถางอย่างไม่ต้องสงสัย มันตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกโดยสิ้นเชิง แต่เมื่อจิตใจปราศจากความหวัง ในแววตาจึงห่างไกลจากความเกรงกลัว คล้ายกับคนตายไม่มีผิด ฝ่าบาท ความผิดในครั้งนี้ให้ข้าเป็นคนจัดการ มันหันไปประสานมือร้องขอความตายด้วยตนเอง เทียนฟงไม่ได้มองมันด้วยแววตาดูถูกเหยียดหยามในพลังยุทธอันต่ำต้อยของมัน ในความกล้าหาญเทียมฟ้า เมื่อผู้ฝึกยุทธต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่ยอมรับในความตาย จะมิให้รู้สึกยินดีได้เยี่ยงไร ในท่าทางเย็นชาของชายหนุ่มจึงไม่อาจมองออกถึงความเมตตา มันพร้อมที่จะปลิดลมหายใจของขันทีชราได้เพียงการดีดลมปราณจากนิ้วมือเพียงพริบตาเดียว การตายของมันย่อมไม่ทรมานเหมือนศัตรูที่เคยดาหน้าเข้ามา เจ้าถางสัมผัสได้ถึงจิตสังหารรุนแรง รอยยิ้มเยือกเย็นดังน้ำแข็งของเทียนฟง ไม่มีความปราณีแม้แต่น้อย ฮ่องเต้หนุ่มไม่ได้สนใจผู้กงกงที่ทำตัวเยี่ยงวีรบุรุษ ยกมือสั่งห้ามให้มันหุบปาก คำของเทียนฟงทำให้มันมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี การตายของเหยียนเหวินจี้ นอกจากจะสั่นคลอนกำลังและอำนาจของมันแล้ว ยังมีผู้ใดที่ทำให้เทียนฟงนึกระแวงอยากกำจัดอีกเล่า เจ้าหมายความว่าอย่างไร ชายหนุ่มฟังคำแซงโง่ที่พ่นออกมาจากปากเจ้าถาง เขามีท่าทีผ่อนคลายลงเล็กน้อย บนใบหน้ารูปงามดั่งหยก เผยรอยยิ้มไม่เชิงยิ้ม เจ้ายังไม่เปิดดูมันอีกหรือ หรือเจ้าจดจำนางมิได้ น้ำเสียงเรียบเรื่อยราวกับสายน้ำยิ่งทำให้จิตใจเจ้าถางดิ่งลงเหว ช่างน่าสงสารนางนัก เมื่อยังมีชีวิตรูปโฉมงดงามสะท้านฟ้าสะเทือนดินเป็นที่โปรดปราน แต่เมื่อเนื้อกายไม่ต่างอันใดกับซากศพ ฮ่องเต้ก็สามารถละทิ้งความรักจากนาง หลงลืมนางไปเสีย ชายหนุ่มเดาะลิ้นอย่างนึกขำ ช่างน่าเวทนาจริงๆ บัดซบ มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่ไม่รู้ความหมาย หรือนั่นจะหมายถึงสนมเหยียน ราวกับโลหิตได้กระอักขึ้นมาถึงคอหอย ร่างกายเจ้าถางยิ่งสั่นเทิ้ม แต่หาได้มีความเสียใจต่อการตายของสนมรักไม่ การถูกตลบหลังซ้ำยังโดนหลอกทำให้เสียหน้าไปไม่น้อย มันถูกทำราวกับคนบ้าผู้หนึ่งที่พยายามโค่นผืนฟ้าทลายแผ่นดิน ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นเช่นไรคงไม่ต้องคาดเดา เหยียนเหวินจี้และบุตรสาวถูกกำจัดอย่างเหี้ยมโหด ไม่ต้องพูดถึงลิ่วล้อที่ยามนี้ต้องไปต่อแถวเฝ้ายมบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้คงเป็นคิวของพวกมันที่ได้ติดตามไปในภายหลัง หืม อะไรกัน เจ้าเอ๋อโกรธแล้วหรือ เทียนฟงเอ่ยถามแกมขบขัน เมื่อเห็นดวงตาแดงก่ำที่ทอดมองลงมา มันมีทั้งความแค้นและความกลัวตายอยู่ในแววตาของมัน ต่อให้มันอาจหาญเทียมฟ้าสีหน้านิ่งสงบ ทว่าในส่วนลึกกลับกำลังสะบัดร้อนสะบัดหนาว หาทางหนีทีไล่อย่างไม่ต้องสงสัย การส่งนักฆ่าไปกำจัดพญามัจจุราช ย่อมต้องตระหนักว่าชีวิตของพวกมันเองก็ได้แขวนอยู่บนเส้นด้ายแล้วเช่นกัน หากงานไม่สำเร็จย่อมเป็นพวกมันที่ต้องตกตาย แม้อากัปกิริยาของเทียนฟงจะไม่ได้โกรธหรือถือสาเอาความ ทว่าในแววตารุกโลดและความเยือกเย็นเหล่านั้นพร้อมจะบดขยี้พวกมันได้ทุกเมื่อ เจ้าถางคิดอย่างจนตรอก สองมือของมันกำแน่นและสั่นเทา เดาไม่ออกว่าเทียนฟงมีเจตนาต่อมันเยี่ยงไร เทียนฟงเองก็ชื่นชอบการมองสุนัขจนตรอกเป็นอย่างยิ่ง จึงไล่ต้อนโดยไม่เปิดโอกาสให้เจ้าถางต้องหลบหนี ไม่ต้องกังวลนัก หากเจ้าเกรงว่าจะไม่ได้พบนางอีก ท่านอาจะส่งเจ้าไปหานางด้วยตนเองดีหรือไม่ คำถามฟังดูสบายได้เสียดลึกลงไปในจิตวิญญาณของผู้ฟัง คำอ่อนโยนของมันคล้ายกับสัญญาณอันตรายที่กล่าวเตือนอย่างมีเมตตา แน่ชัดแล้วเจตนาของมัน มันจงใจยัดเยียดความตายกลับคืนมา นรกเถอะ ใครยินดี มันผู้นั้นย่อมต้องเป็นบ้า เจ้าถางยังคงมีท่าทีนิ่งสุขุม มันพยายามข่มกลั้นความกลัวจนตัวสั่น ความตายใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นหรือ มีใครบ้างที่จะไม่กลัวความตาย แต่ไม่ว่าอย่างไร มันจะไม่ยอมเผยความขลาดกลัวออกมาให้เทียนฟงเยาะเย้ยเป็นแน่ มันรอโอกาสที่จะโต้คืนกลับด้วยเบี้ยตัวสุดท้ายที่มี เจ้ากล้าหรือ เมื่อนึกถึงใครบางคน จิตใจของมันก็ให้ปลอดโปร่งยิ่ง มันข่มกลั้นความกลัว ยิ้มเยาะกลับไปด้วยรอยยิ้มมากเล่ห์เหลี่ยม หากข้าตายเจ้าเองก็อย่าได้หวังจะพบนางอีก ยามนี้จางหยวนลี่คงดื่มสุราลงไปแล้ว หากมันตายนางเองก็ต้องตกตายด้วยน้ำมือของมันเช่นกัน แท้จริงแล้วพิษในสุราแม้สามารถหยุดลมหายใจและเส้นชีพจรของมนุษย์ แต่ก็มิได้ตายในทันที หากใน3 วันไม่ได้รับยาถอนพิษ ความตายจึงจะสมบูรณ์ ซึ่งมีเพียงมันและซือฉีเท่านั้นที่รู้ นางเหรอ หางคิ้วเรียวยาวดั่งกระบี่ของเทียนฟงกระตุกเล็กน้อย ดวงตาแวววาบจับจ้องมองเจ้าถางสีหน้าเย็นชา มิได้คล้อยตามแต่อย่างใด ทั้งที่ใจนั้นกำลังรุ่มร้อนราวเปลวเพลิงที่อยากแผดเผาเจ้าสวะตรงหน้าให้สิ้นซาก เจ้าคิดว่าเพียงการข่มขู่จะสามารถทำให้ท่านอาเมตตาเจ้าได้อย่างนั้นหรือ ฮ่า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  เจ้าถาง เจ้าช่างไร้เดียงสายิ่งนัก เสียงหัวเราะของเทียนฟงได้กระตุ้นความกรุ่นโกรธของเจ้าถางมากยิ่งขึ้น ข่มขู่หรือ ข้ามิได้ข่มขู่ นางดื่มยาพิษของข้าลงไป ไม่ช้าก็เร็วนางจะต้องตาย จางหยวนลี่ หรือเจ้ามิได้มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อนาง เทียนฟงดวงตามืดคลึ้มแย้มยิ้มลี้ลับน่ากลัว ไม่จำเป็นที่ข้าจะต้องตอบ ความตายเท่านั้นที่ตอบคำถามเจ้า คำยืนยันของบุรุษตรงหน้าสร้างความตระหนกเล็กน้อย เจ้าถางรีบร้อนกล่าว หากนางไม่ได้ยาถอนพิษจากข้านางจะต้องตาย แน่นอนว่าข้าได้ซ่อนมันไว้เป็นอย่างดี หรือเจ้าไม่สนใจแม้กระทั่งหญิงพึงใจ ยอมให้นางตายไปพร้อมกับข้า ความกลัวได้ครอบงำจิตใจถึงขนาดหาวิถีทางเอาตัวรอดโดยไม่เกี่ยงวิธี แต่ยิ่งเห็นความเฉยเมยของเทียนฟง ความตายเท่านั้นที่ยังคงยืนยันออกมาทางสีหน้าและแววตา มันพร้อมหยิบยื่นสิ่งนั้นให้ในทันที เจ้าถางหมดสิ้นความหวัง มันหัวเราะออกมาราวคนเสียสติ ฮ่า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  ในขณะนั้น เทียนฟงได้เก็บรอยยิ้มเย็นชาลง ทอดมองบุรุษที่หัวเราะออกมา นางช่างน่าสมเพชที่กล้าเป็นปรปักษ์ต่อข้าและเลือกไว้ใจเจ้า แม้แต่ความตายของนางยังไร้ค่าเสียยิ่งกว่าเหยียนโย่หรัน ฮ่าฮ่าฮ่าช่างน่าเวทนาจริงๆ โทสะและความเครียดแค้นทั้งหมดได้ทำให้เจ้าถางระเบิดออกมาเป็นเสียงหัวเราะเหยียดหยาม มันพยายามหยิบยื่นไมตรีให้แก่จางหลงหยวนลี่ ที่คิดว่าต้าหลงเทียนฟงนั้นมีใจให้ สุดท้ายแล้วคนไร้หัวใจก็ไร้หัวใจอยู่วันยังค่ำ ใครกันจะสามารถทลายความเยือกเย็นของพญามัจจุราชน้ำแข็งลงได้ จะมิให้มันรู้สึกเหยียดหยามนางได้อย่างไร น่าเสียดายที่นางไม่ได้ฟังกับหูเห็นกับตาด้วยตนเอง การตายของนางน่าสมเพชกว่ามันเสียอีก สีหน้าของเทียนฟงยิ่งมองยิ่งดำมืด กลับไม่มีผู้ใดสังเกตเห็น มีเพียงรอยยิ้มไม่เชิงยิ้มที่ประดับอยู่บนใบหน้าปานหยก แล้วอย่างไร เจ้ารู้สึกเสียใจเหรอ เจ้าถางหยุดเสียงหัวเราะของมัน กล่าวด้วยใบหน้าบิดเบี้ยวเหี้ยมโหด ข้าหรือเสียใจ เป็นนางต่างหากที่ต้องเสียใจ แต่ผู้ที่เสียใจยิ่งกว่าหาใช่ข้าและนางไม่ แต่ต้องเป็นเจ้าจินหยง เพียงส่งสัญญาณไปยังผู้กงกง ขันทีชราที่ยืนเงียบสงบ เฝ้ารอโอกาสมานานจึงเริ่มขยับ มันกระโจนเข้าใส่ต้าหลงเทียนฟงอย่างไม่กลัวเกรง พร้อมสายกระบี่สีเขียวที่อัดแน่นไปด้วยกำลังปราณขั้นสูง เทียนฟงคล้ายตกอยู่ในภวังค์ไม่ว่ายามใดที่ผู้คนกล่าวถึงจางหยวนลี่ เมื่อผู้จินหยงพุ่งเข้าใส่ ชายหนุ่มจึงถดกายถอยไปก้าวหนึ่ง ละสายตาจากฮ่องเต้ที่พุ่งทะยานขึ้นไปด้านบน ทำลายหลังคาด้วยกำลังปราณ ปัง บังเกิดม่านควันและรูขนาดใหญ่ ตัวมันหลบหนีออกไป ปล่อยให้ขันทีชราต้องเผชิญหน้ากับความตาย ช่างเป็นการกระทำที่โง่เขลาสิ้นดี ฉุบ อาก ก่อนที่ขันทีชราจะถึงร่าง เส้นแสงสีขาวตัดสายลมปะทะเข้ากับร่างของมันอย่างรุนแรง เนื้อกายแหลกละเอียดโดยที่ชายหนุ่มไม่ได้ขยับร่างหรือยกกระบี่ขึ้นแต่อย่างใด มีเพียงแววตาเย็นชาที่มองขึ้นไปยังด้านบน ละอองโลหิตบดบังร่างสีทองที่ทะยานร่างขึ้นไปบนม่านน้ำหมึก เทียนฟงกล่าวขึ้นคล้ายกับหยอกล้อ อะไรกัน ท่านอาไม่ได้บอกเจ้าเอ๋อหรอกหรือว่าจะส่งเจ้าตามพวกนั้นไป เหตุใดจึงรีบร้อน คำอ่อนโยนยิ่งสร้างแรงกดดันตามไล่หลัง เจ้าถางยิ่งเหงื่อตกเมื่อเห็นว่าตัวถ่วงเวลาอย่างผู้จินหยงได้ตกตายไปแล้วเพียงไม่กี่อึดใจ ทั้งยังมีเทียนฟงที่ทะยานตามไล่หลังขึ้นมาหมายเอาชีวิตอย่างกระชั้นชิด แววตาของมันหดลงเหลือเพียงตาขาวให้เห็นทันทีที่เทียนฟงดึงกระบี่ออกมาทว่าเมื่อพวกมันพุ่งทะยานขึ้นมาด้านบนยังไม่ทันประชันหน้าประลองฝีมือรอบๆวังหลังได้เกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างโกลาหล ไฟไหม้ เสียงร้องของขันทีตะโกนก้องอย่างตื่นตระหนกทหารหลายนายต่างวิ่งวุ่นหาน้ำดับไฟบ้างรีบรุดไปในที่เกิดเหตุเพื่อใช้พลังปราณเข้าควบคุมเปลวเพลิงที่โหมแรงอย่างควบคุมได้ยากแม้แต่เทียนฟงเองยังต้องหยุดชะงักท่ามกลางอากาศเลิกคิ้วกระบี่ขึ้นด้วยความประหลาดใจ ใครกันบังอาจเผาวังหลวงต้าหลงนี่ไม่ได้อยู่ในแผนการ แต่เมื่อสายตามองตรงไปยังตำหนักหงลี่แววตาเย็นชาของชายหนุ่มให้แวววาบไหวสะท้าน ขณะนั้นเองที่อูจินฟานได้กระโดดขึ้นมาบนหลังคาและกล่าวรายงาน นายท่านตำหนักหงลี่ถูกเปลวเพลิงลุกลามอย่างหนักจางฮองเฮาติดอยู่ข้างในนั้นขอรับ เจ้าถางที่ตะลึงงันอยู่ชั่วครู่จนละการหลบหนีได้ยินเข้ามันหันกลับมามองเทียนฟงเห็นประกายตาไหวสะท้านของอ๋องหนุ่มในใจของมันบังเกิดความเคียดแค้นและริษยาขึ้นเป็น10 เท่า นี่นะหรือความเย็นชาของต้าหลงเทียนฟงพวกมันล้วนตบตาข้านางตายจริงเสียได้ก็ดี เมื่อดวงตาเย็นชาจ้องมองมายังมันความหวั่นไหวเมื่อครู่ถูกกลบซ่อนอย่างรวดเร็วมีเพียงความตายและไอสังหารรุนแรงที่กดดันบรรยากาศให้เยือกเย็นมันได้หยุดลมหายใจของผู้ที่มันกำลังมองอย่างท้าทายโดยไร้ความเมตตา ยามนี้ต้าหลงเทียนฟงระเบิดโทสะรุ่มร้อนออกมาแล้วความเย็นชาและสุขุมเป็นเพียงหน้ากากที่ใช้เก็บซ่อนอารมณ์เท่านั้นเมื่อเพลิงโทสะถูกกระตุ้นความน่ากลัวดังปีศาจน่ากลัวเสียยิ่งกว่าพญามัจจุราชที่ผุดออกมาจากห้วงอเวจี ฆ่ามัน เพียงคำเยือกเย็นประโยคสั้นๆทั่วทุกทิศทางได้บังเกิดระลอกของความตายคล้ายกับคลื่นพายุที่ซัดเข้ามาพร้อมกันอย่างรุนแรง เจ้าถางเบิกตาจนกลมกว้างที่แท้ทั่วทั้งวังหลวงขณะนี้มีคนของเทียนฟงเต็มไปหมดหากมองลงไปให้ดีจะพบแอ่งโลหิตตามเส้นทางถนนศพทหารหลายพันคนที่เฝ้ารักษาการต่างนอนตาค้างสิ้นลมหายใจอย่างน่าสยดสยองทั้งหมดล้วนเป็นฝีมือขององครักษ์เงาในสังกัดชินอ๋องทั้งหมด เพราะเหตุนี้จึงไม่มีผู้ใดวิ่งวุ่นเข้ามาอารักขาฮ่องเต้ราวกับว่าไม่รับรู้การบุกรุกอย่างอุกอาจของเทียนฟงแต่อย่างใด บัดซบ ยามนี้ความตายเท่านั้นที่เป็นมิตรสหายที่ดีของเจ้าถางเมื่อรู้ตัวว่าถูกตามล่าหมายเอาชีวิตมันได้กลืนก้อนลมปราณเข้าไปแผ่นหลังของมันปรากฏปีกลมปราณที่ล้นทะลักออกมาสะกดข่มความกดดันที่โถมซัดเข้ามาอย่างรุนแรง วิชายุทธวิหกซ่อนเร้นจึงเป็นไม้ตายสุดท้ายที่มันคิดใช้หลบหนี คิดหนีหรือ ในจังหวะนั้นเทียนฟงได้ปล่อยคลื่นสังหารผ่านกระบี่ซัดแผ่นหลังเจ้าถางเข้าเต็มกำลังจากระยะไกลมันกระอักเลือดออกมาคำแต่ไม่ได้สิ้นกำลังลงพาสังขารที่บาดเจ็บหลบหนีการไล่ล่าอย่างดุเดือด มันหนีไปได้ไม่ไกลนักอีกไม่กี่ชั่วยามยาปราณจะหมดกำลังลงไล่ตามมันจนกว่าจะได้ศีรษะของมันมา เทียนฟงกล่าวสั่งองครักษ์หนุ่มข้างกายพร้อมสะบัดมือด้วยอารมณ์เยือกเย็นหมุนกายทะยานร่างหายเข้าไปในทะเลเพลิงมุ่งตรงไปยังตำหนักหงลี่ เพียงแค่ออกคำสั่งก็สามารถทำให้คนผู้หนึ่งตกนรกทั้งเป็นอยู่มิสู้ตายจินฟานรับคำสั่ง ขอรับ ชายหนุ่มเล้นกายหายลับไปในทิศทางของเจ้าถางขณะนั้นตำหนักฮองเฮากำลังถูกเปลวเพลิงลามกินไปครึ่งตำหนัก รุ่ยซีถิงที่รุดหน้ามาดูเป็นคนแรกรีบสั่งทหารยอดฝีมือรีบเร่งดับเพลิงไฟ แต่ถึงแม้ว่าขันทีชราจะสามารถดับไฟลงทว่ามันสายเกินไปที่จะช่วยเหลือผู้คนทั้งตำหนัก ในเถ้าถ่านที่เต็มไปด้วยกองไม้สีดำ มีร่างสีแดงเพลิงที่ถูกไฟลามไปส่วนหนึ่งโดยเฉพาะลำตัวและใบหน้าศพของนางจึงแลดูอเนจอนาถและน่าเวทนาเป็นที่สุด ขันทีชราถอนลมหายใจลำพึงออกมาอย่างเศร้าโศก ช่างเศร้าใจเหลือเกินข้าน้อยมาช้าเกินไป ดวงตาของมันแดงก่ำพยายามหยุดยั้งน้ำตาด้วยนิ้วเหี่ยวย่นกำลังจะหันไปเอ่ยสั่งให้ทหารเข้ามานำศพไปเก็บรักษา ทว่าหางตากลับมองเห็นเส้นสายสีทองเจิดจ้า ผ้าไหมสีดำสะบัดพริ้วแนบกับร่างองอาจดวงหน้างดงามเย็นชาดังหยกหิมะคล้ายกับหอบเอาสายลมเหมันเยือกเย็นเสียดแทงไปถึงกระดูกลงมาด้วยสีหน้ารุ่ยซีถิงยิ่งซีดเผือดมันยังไม่พร้อมเตรียมใจเพื่อกราบทูลทว่าชินอ๋องกลับเสด็จมายังที่นี่ด้วยตนเอง ท่านอ๋อง ขันทีชรากล่าวเสียงสั่นเทาเมื่อปลายเท้าดั่งเทพรัตติกาลของท่านอ๋องแตะลงพื้นดวงตาเยียบเย็นกวาดมองนำพาความกดดันถมซัดมิให้ผู้ใดกล้าขยับเมื่อหยุดสายตาไปยังร่างที่คาดว่าน่าจะเป็นจางฮองเฮาชายหนุ่มจึงสืบเท้าเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว ลุยซีถิงมีสีหน้าปั้นยากพยายามหยุดรั้งแต่ดูเหมือนจะเปล่าประโยชน์ ร่างสูงหยุดยืนอยู่ข้างศพของจางหยวนลี่ที่โดนไฟคลอกแล้วดวงตาดั่งพญาอินทรีจ้องพิจารณาด้วยท่าทางสงบนิ่งมีความดำมืดโอบล้อมบรรยากาศหนาวเหน็บหยุดลมหายใจผู้คนราวถูกกระชากวิญญาณออกมา ท่านอ๋อง ขันทีชรารู้สึกเห็นใจกอบกับเวทนาความรักของทั้งสอง น้ำตาเริ่มอาบไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ทว่าคำปลอบโยนกลับต้องกลืนลงคอกลับเข้าไปเมื่อคำถามแข็งกร้าวได้กล่าวขึ้น เอี้ยนเอ๋อไปมุดหัวอยู่ที่ใด คล้ายกับถูกค้อนทุบเตือนสติ ขันทีชราเบิกตากว้าง ดวงตากระจ่างเต็มตื่นร้อง เออ นั่นสิ ออกมาอย่างลืมตัว เทียนฟงสะบัดชายแขนเสื้ออย่างไม่ใยดี ก่อนจะหมุนตัวหันหลัง คล้ายกับว่าไม่ได้อาลัยรักต่อการจากไปของจางฮองเฮา พร้อมคำสั่งเฉียบขาด หากเอี้ยนเอ๋อกลับมาให้มันมาพบข้าที่วังจิน เก็บกวาดที่นี่ให้เรียบร้อย รุ่งเช้าประกาศการสวรรคตของฮ่องเต้และฮองเฮานำศีรษะเหยียนเหวินจี้เสียบประจานในข้อหากบฏ ท่านอ๋อง นั่นท่านจะไปไหนหรือ รุ่ยกงกงรั้งฝีเท้าหนักแน่นที่เตรียมหายไป สั่งปุ๊บเตรียมไปปั๊บ นี่ไม่ใช่วิสัยของท่านอ๋องเสียเท่าไหร่ นี่ก็ดึกมากแล้วนายท่านเสียกำลังไปกับนักฆ่านอกวังไปมากไม่เหน็ดเหนื่อยย่อมเป็นไปไม่ได้ หรือนายท่านจะเสียใจเรื่องจางฮองเฮาจึงไม่อาจทำใจมองนาง เทียนฟงหยุดฝีเท้า ปลายหางตาดังคมกระบี่หันกลับมามอง เห็นว่าทหารเตรียมนำศพในชุดแดงใส่โลงไม้หนานมู่ทองอย่างดี เพียงเงื้อมือกำกำปั้นจากระยะไกล พลังยุทธลึกล้ำก็ได้บดขยี้โลงไม้จนไม่เป็นชิ้นดี ทำเอาทหารที่กำลังวางศพคนถึงกับขวัญกระเจิง แม้แต่รุ่ยซีถิงเองก็ยังต้องตาค้าง เอาศพมันไปทิ้งที่อื่น อย่าให้แปดเปื้อนสุสานต้าหลง ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้สติ ร่างดั่งเทพแห่งรัตติกาลก็ได้ทะยานหายไปในม่านน้ำหมึกแล้ว ขันทีชราได้แต่ยืนตาค้าง ไม่เข้าใจอารมณ์กริ้วโกรธของท่านอ๋องเลยสักกะผีก แต่เมื่อมองไปยังศพของจางฮองเฮา มีความไม่เข้าใจเป็นพันเท่า มิใช่ว่าท่านอ๋องโปรดนางหรือ ยิ่งคิดก็ยิ่งซับซ้อน มันตัดสินใจกลืนก้อนน้ำตา โบกมือให้ทหารทำตามคำสั่งของท่านอ๋อง จัดการให้เรียบร้อย คืนนี้อย่าได้หวังว่าจะมีใครได้นอน